ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไร เรื่องของสงครามคงไม่มีใครอยากให้มันเกิด แต่ก็คงเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งในวันนี้เราก็จะขอหยิบยกคำสอนของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง มาบางส่วน ท่านได้กล่าวถึงเรื่องของสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ทางพุทธศาสนาถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นจริงๆ ทางพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองขึ้น ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองได้ จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้ เพราะคนเห็นทุกข์ ในเมื่อคนเห็นทุกข์ ก็ยอมรับนับถือศีลธรรมมากขึ้น ในช่วงนั้นจะมีพระที่ได้อภิญญา หรือว่านักปฏิบัติที่เป็นฆราวาสที่ได้อภิญญาเกิดขึ้น ถ้ามีนักอภิญญาเกิดขึ้น บรรดาท่านพุทธบริษัทอันตรายต่างๆจะเกิดขึ้นได้น้อยเต็มที เพราะอาศัยอภิญญาช่วย และนอกจากนั้นความเจริญรุ่งเรืองทางด้านจิตใจของเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก เพราะเราไม่เสียหายมาก มีความสุข ในเมื่อเขาเลิกรบกัน เขาก็ขาดเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะอาหารการบริโภค เขาก็ขาด เราก็ขาย เครื่องมือเครื่องใช้เขาขาด โรงงานประเทศไทยของเราเวลานี้มีมาก เราก็ขาย รวมความว่าทุกอย่างมันก็จะมีแต่ความก้าวหน้า จะมีความร่ำรวย ดูตัวอย่างประเทศเยอรมันกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อหลังสงครามโลก ถูกบังคับไม่ให้มีทหาร พอสองประเทศนี้ไม่มีทหารขึ้นมา ไม่ต้องเสียเงินค่างบประมาณทหาร เพราะว่างบประมาณทหารต้องเสียมาก เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต้องเตรียมไว้ บางทีไม่ได้ใช้ ล้าสมัยต้องซื้อใหม่ ของเก่าก็เก็บไว้ หรือว่าขายไป ทีนี้ในเมื่อไม่ต้องเตรียมการรบ ไม่ต้องเตรียมทหาร งบประมาณก็เหลือใช้ ประเทศก็จะมีความร่ำรวย ประเทศไทยเราก็ฉันนั้น ในเมื่อสมัยเคารพกัน เราก็พยายามประวิงทุกอย่าง อย่าให้มีการรบ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ก็จำกัดสถานที่รบ นั่นหมายความว่าสงครามใหญ่ไม่มีใครเข้ามาในประเทศไทย เพราะเขาตีกันทางโน้น เขาไม่ตีมาทางนี้ เขาจะตีไปทางยุโรป ตีไปทางอเมริกา เขาไม่ตีมาถึงประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยก็ต้องมีส่วนร่วมในความทุกข์ที่จะเกิดจากสงคราม ทีนี้ในเมื่อเขาไม่ตีเข้ามาถึงเรา ก็มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ทั้งนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดว่า ตีเล็กมีนะ ตีใหญ่น่ะไม่มี มีแต่ตีเล็กก่อกวนสงคราม ก่อกวนจะมีเป็นของธรรมดา ทั้งนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาลและทหารตำรวจ เราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้ เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมี ใช้รังสีต่างๆ ก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆ พุทธศาสนาป้องกันได้แน่ อันนี้ขอยืนยันจะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่ แต่ว่าทั้งนี้ท่านทั้งหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจที่ท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัวและก็ทรงความเป็นอภิญญา ถ้าถามว่าเวลานี้จะหาที่ไหนก็ต้องขอตอบว่าเวลานี้อย่าเพิ่งหาอาจจะมีอยู่ที่ไหนบ้างก็ได้แต่ไม่มีใครเขาบอกกันถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเองท่านจะแสดงออกมาให้เห็นถึงความปลอดภัยว่าท่านสามารถจะป้องกันได้ ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระดีก็ดีจะเป็นฆราวาสก็ดีไม่ได้หมายความว่าพระเสมอไปฆราวาสที่มีความสามารถมีมากก็สามารถจะป้องกันได้สามารถจะทำได้ก็พึ่งท่านได้ท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอนทั้งนี้เพราะว่าถ้าหากเราทั้งหลายตายกันหมดท่านก็ตายเหมือนกันท่านอดตายเพราะว่าท่านต้องอาศัยพวกเรากินพวกเราหากินหาใช้เหลือเราก็ให้ท่านอย่างสมมุติว่าถ้าพระบิณฑบาตเราก็ถวายพระถ้าชาวบ้านอดชาวบ้านตายหมดพระก็ตายเพราะไม่มีใครจะให้ข้อนี้ฉันใดเวลานั้นก็ตามท่านที่ทรงอภิญญาจะเป็นพระก็ตามจะเป็นฆราวาสก็ตามไม่มีใครปกปิดความสามารถจะปกป้องรังสีต่างๆได้และป้องกันสรรพาวุธได้ตามกำลังแต่บุคคลที่ต้องตายไปบ้างนั่นก็หมายถึงว่าบุคคลที่มีอายุถึงอายุไขบุคคลที่มีอายุถึงอายุไขนี้เราป้องกันไม่ได้มันมีความจำเป็นคนประเภทนี้จะรบก็ตายไม่รบก็ตายนอนเฉยๆก็ตายกินข้าวอยู่ก็ตายนอนหลับก็ตายคุยกันก็ตายเพราะถึงอายุไขเวลานั้นมันต้องตายก็รวมความว่าประเทศไทยไม่ต้องหนักใจขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ก็มีสี่อย่างเอาง่ายๆก็คือสังหวัตถุสี่คือ 1. ทานการให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเข้าไว้สร้างความรักเข้าไว้อย่าสร้างศัตรู 2. ปิยวาจาพูดดีพูดให้คนที่เราฟังมีความสุขจากคำพูดของท่านเขาก็จะรักเรา 3. ช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วย เขาก็จะเกิดความรัก 4. เราไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตน จัดเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก อันนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ อันดับแรกรักษากฎ4ประการนี้ได้ บรรดาท่านทั้งหลาย เราจะมีแต่คนรัก เราจะไม่มีคนเกลียด ทีนี้ถ้าจะถามว่าในเมื่อเขาประกาศสงครามกัน เขาไม่รู้จักกัน เขายิงจรวดมา จะทำอย่างไร มันก็เป็นของไม่ยาก เขาจะยิงมาหรือไม่ยิงมา เราก็ภาวนาพุทโธไว้ จิตใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรง สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทำไว้ ท่านให้ไว้ เรานับถือด้วยความจริงใจ สิ่งนั้นท่านทั้งหลายจะป้องกันอันตรายท่านได้อย่างแน่นอน และประการต่อไปอีก4อย่าง คือพรหมวิหาร4 1. เมตตา ความรักสร้างความรัก ทำจิตให้เกิดความรัก ทั้งคนและสัตว์โลก ถือว่าเป็นมิตรกัน ประการที่2 มีความสงสาร คอยเกื้อกูลกันไว้เสมอ อย่าเห็นแก่ตัว ประการที่3 ยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี ไม่อิจฉาริษยาใคร ประการที่4 บุคคลนั้นถึงอายุขัย ต้องตายเพราะอาวุธ ต้องตายตามกาลเวลา เราก็วางเฉย ในเมื่อมีความดีอีก4ประการอย่างนี้แล้ว บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะปลอดภัย อย่าลืม สังคหวัตถุ4เป็นความดีเล็กน้อย ความดีขั้นต้น พรหมวิหาร4เป็นความดีสูงสุด คือเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยน เห็นใครดีพลอยยินดีด้วย อุเบกขา วางเฉย เมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้น ไม่สามารถจะยับยั้งได้ ก็ทำใจวางเฉย ไม่ดิ้นรน ยอมรับตามความเป็นจริง น้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ